Pocket that'll bend your lock and I'm kind of all of these rockets saying come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about.
สวัสดีครับผม ผม TheMrNon Channel นะครับ ผมจะเอ่อมารีวิวเกม Minecraft หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ นะครับ ที่ออกมาใหม่นะครับ นี่ก็เป็นเอ่อชุดเกราะนะครับ ที่เราฝากไว้กับหุ่นได้นะครับ ส่วนของมาใหม่นะครับ ก็จะมีธงครับ ธง ธงแล้วก็เอ่อที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็จะเป็นหุ่นฝากชุดเกราะนะครับ ในกล่องก็จะมี เอ่อ อะไรวะ พวกแผ่นเพลง ธง ไข่อะไรมากมาย ผมเอามาแค่ไข่เดียวนะครับ เออ ผมมาแค่ไข่ชนิดเดียวกับ เอ่อ บั้งไฟชนิดเดียว พลุอันดับ เอ่อ พลุชนิดเดียว แล้วก็มีกล่องเพลงนะครับ มาใหม่อย่างหนึ่งครับ เนี่ยผมชอบนี้มากที่สุดเลย กระจกสีก็มีหลายสีนะครับ แต่ผมเอาสีที่ผมชอบเท่านั้น มันเสียเวลา เนี่ยวิธีใช้นี่ก็ กดแช่ครับ แล้วก็พิมพ์เลยครับ ตามใจ แต่ผมไม่พิมพ์ วิธีทำให้หุ่นขยับไปขยับมา ให้คุณกดย่อ กดแช่ที่ตัวหุ่นนะครับ อ้าว ค้างเลย อ่ะ เป็นเวรนั้นก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอ่อ ก็ เรายังไม่หายนะครับ ก็ตั้งทำไมทำไมผมต้องใส่สีด้วยลืมนะครับ ผมรีวิวนกแก้วด้วยนะครับนกแก้ว เฮ้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็สเก็ตตั้นจะยิงผีนะครับดูนะครับ นี่แหละ ก็ต้องรอดูเอานะครับ ผมก็ต้องแก้วนะครับ สังเกตนะครับ นกแก้วจะตัวที่มีสีนะครับ สีสัน มันก็จะเห็นแผ่นสีแผ่นสีม่วงนะครับ อ่า นี่ครับแผ่นสีม่วง โอเค ครับก็มาจริงๆนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ